ค่ะ ที่นี่คือ วัดเสาหินนะคะ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะคะ เบื้องหน้าก็คือ องค์ ท้าวอสุรินทราหู หรือว่าเราเรียกกันติดปากก็คือเทพราหูนั่นเองนะคะ วันนี้เกดจะทำพิธีจุดเทียนให้กับพวกเราทุกท่านที่ วัดเสาหินที่นี่นะคะ นี่ค่ะท้าวอสุรินทราหูนะคะ เบื้องหน้าค่ะจะมีเชิงเทียนให้เราสามารถจุดเทียนได้นะคะ แต่ก่อนอื่นเกดต้องนำพวกเรานะคะ เข้าทำการขออนุญาตก่อนเนาะว่าจะ เนี่ยค่ะจะนำเทียนทั้งหมดนะคะ ที่พวกเราบูชามา จะขอทำพิธีที่นี่ แล้วก็ขอพิธีเชื่อมบุญ เบิกบุญ แล้วก็ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ก็ทำพิธีเป็นตัวแทนนะคะ ขออนุญาตบอกกล่าวแทนพวกเราทุกคนก่อนที่เราจะทำพิธีการจุดเทียนนั่นเองค่ะ เดี๋ยวสักพักนะคะ เกดก็จะนำพาพวกเราทุกท่านนะคะ เข้าสู่การเชื่อมบุญเชื่อมอักขระด้วยกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้ เบื้องหน้าที่พวกเราเห็นนะคะ ก็คือเทียนพระราหูของพวกเราทุกคนทุกท่านที่ได้บูชามานะคะ ก็คงจะเห็นไส้ยันเทียนเห็นชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดของตัวเองนะคะ บางคนก็ให้เกดทำการผูกดวงลงไปเนาะชื่อเดี่ยวๆคนเดียวเลยนะคะ บางครอบครัวก็2คนนะคะต่อ1เล่มนะคะ ตอนนี้นะคะเทียนได้จุดแล้วนะ แต่เดี๋ยวเกดจะนำให้พวกเราสวดแล้วก็เชื่อมบุญเชื่อมอักขระ ราหูนี้ด้วยกันนะคะนี่เจนนี่นะคะ เป็นลูกศิษย์เกดเองเป็นหมอดูนะคะ เจ้าของเพจ ศีลเสมอแล้วเจอกันค่ะ วันนี้มาช่วยเกดดูเทียนดูแลเทียนเห็นไหมคะ เนี่ยเราจะไม่ให้เทียนเล่มใดดับเลยนะคะ หรือว่าล้มหรืองอตัวลงอย่างเงี้ยค่ะ เล่มไหนระเบิด เล่มไหนประกายไฟแบบผิดปกติอย่างเงี้ยค่ะ เจนนี่ก็จะเป็นผู้ที่ดูแลตรงนี้ให้กับพวกเราด้วยนะคะ ติดตามเขาได้นะคะ ในเพจศีลเสมอแล้วเจอกันนะคะเป็นนักโหราศาสตร์คนหนึ่งแล้วก็ดูไพ่ด้วยนะคะ เข้าไปดูได้เลยนะคะ ศีลเสมอแล้วเจอกัน ส่วนเพจของเกดก็เคมีเสมอแล้วเจอกันค่ะ มีนามสกุลคล้ายๆกันนะคะ ก็คือแล้วเจอกันค่ะ <laughs> นะคะ เทียนราหูนี้นะคะ เดี๋ยวเกดขอบอกเบื้องต้นก่อนที่จะนำพวกเราสวดเชื่อมอักขระนะคะ พุทธคุณในเรื่องของการขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายสิ่งอัปมงคล หรือแม้แต่เคราะห์ที่มาจากดินน้ำลมไฟนะคะ เคราะห์ที่มาจาก108ทิศก็ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางบกทางน้ำเห็นไหม ทางอากาศ ได้หมดเลยนะคะ ที่เข้ามาครอบเข้ามาหาแต่ละราศีหรือเข้ามาหาตัวของเจ้าชะตาหรือเรียกว่าลัคนานั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งอัปมงคล สิ่งชั่วร้ายคำสาปแช่งโอ้หลายอย่างเลยนะคะ ที่เราจะถอดถอนออกกันในวันนี้นะคะ และก็จะได้เปิดทางเชื่อมบุญเชื่อมกุศลให้กับโชคลาภมหาโชคลาภ โชคฟลุก สิ่งที่ เคยจะได้จะได้แล้วมันหวิดมันไม่ได้เนี่ยค่ะเราจะดึงมาให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มกำลังตามฐานบุญของเราเสียทีนะคะ บุญใดที่เราเคยสร้างเคยทำไว้ในอดีตชาติอนันตชาติที่ผ่านมาทุกภพทุกชาติ ไม่ว่าจะเป็นทานศีลภาวนาหรือแม้แต่การช่วยเหลือสรรพสัตว์ นะคะเราจะเชื่อมบุญเหล่านั้นนะคะเอามาใช้เอามา ให้ประจักษ์ผลเห็นผลในตอนนี้ในชาตินี้เป็นต้นไปนะคะ ให้พวกเราตั้งจิตตั้งใจนะเดี๋ยวเราจะบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันก่อนนะคะ ค่ะกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันก่อนนะคะ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ กราบ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ กราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ กราบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กินนุสันตะระมาโน วราหุสุริยัง ปมุญจสิ สังวิคะรูโป อาคัมมะกินนุพีโตวติถะสีติ สัตตทาเมภรามุทธาชีวันโตนะสุขังละเพ พุทธาคาถาพิคีโตมหิโนเจมุนเจยัน ยะสุริยันติ กินนุสันตะ ระมาโนวราหุจันทังปะมุญจสิ สังวิคะรูโปอาคัมมะกินนุพีโตวติถะ สีติ สัตตทาเมภะเลมุทธาชีวันโตนะสุขังละเพ พุทธคาถาพิคีโตมหิโนเจมุญเจยะจันทิมันติ กุเสโตมะมะกุเสโตโตลาลามะมะโตลาโมโทลาโมมะมะโทลาโมมะมะโทลาโมตังเหกุติมะมะเหกุติ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ยัตถตังมะมะตัง ทะยะตะวะตังมะมะตัง วะติตัง เสกามะมะ กาเสตัง กาติยังมะมะ ยะติกา นะโมเม พระราหูเทวานัง ธูปะทีปะ จะบุปผัง สักการะวันทนัง สูปะพยัญชนะสัมปันนัง โภชนานัง สาลีนัง สะปะริวานัง อุทะกัง วะรัง อาคัจฉันตุ ปะริภุญชันตุ สัพพะทา หิตายะสุขายะ พระราหูเทวา มหิทธิกาเตปิอัมเห อนุรักขันตุ อาโรคะเยนะสุเขมะจะ สาธุ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอบูชาพระราหู ด้วยของดำ 12 อย่าง ขอให้อิทธิพลของพระราหูส่งผลดีแก่ดวงชะตาของข้าพเจ้าทั้งหลาย ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย เจอกัลยาณมิตรที่ดี การงาน การเงิน ความรัก การเรียน การกระทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ก่อเกิดมาแล้วและกำลังปฏิบัติที่กำลังทำอยู่ ให้เจอความเจริญก้าวหน้า พบแต่ความเจริญรุ่งเรืองทั้งทางโลกและทางธรรม สิ่งชั่วร้ายอันใดที่แฝงสถิตอยู่ในตัวของข้าพเจ้า ขออำนาจของพระราหูได้ถอดถอนพิษสิ่งเหล่านั้นออกไปให้อย่าเหลือ ให้หมดให้เกลี้ยง ให้ขาวสะอาด พร้อมที่จะเปิดทางแห่งอักขระในเทียนนี้ จูนโชคจูนลาภ เชื่อมโชค เชื่อมบุญกุศล มหาบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าได้เคยสร้างเคยทำมาแล้วในอดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ นับชาติไม่ถ้วนที่ผ่านมา ก็ขอให้บุญเหล่านั้น จงมารวมตัวกันแล้วส่งมาถึงยังแก่ข้าพเจ้าณบัดนี้วันนี้ ให้ประจักษ์เห็นผลสิ่งใดที่คับข้องใจให้หายไปในเร็ววันใน 3 วัน 7 วันจงหายไป มีเรื่องดีเข้ามา มีเรื่องเหลือเชื่อเข้ามา มีโชคลาภเข้ามา มีมหาโชคมหาลาภเข้ามาดั่งใจหมาย เมื่อได้แล้วข้าพเจ้าก็จักได้ทำกุศลผลบุญต่อไปดูแลบิดามารดาช่วยเหลือญาติพี่น้องและทนุบำรุงศาสนาของข้าพเจ้าต่อไป ขอท่านพระราหูจงเปิดทางขอเทียนอักขระนี้จงเชื่อมบุญ เชื่อมกระแสแห่งองค์ราหู ให้ประจักษ์ผลให้สัมฤทธิ์ผล ให้บังเกิดผล แห่งคุณงามความดีขจัดปัดเป่าเรื่องร้ายทั้งหลายที่มาจากดินน้ำลมไฟ และ108ทิศให้พินาศไปในวันนี้ณบัดนี้ด้วยเทอญขอความสุขสวัสดีความเจริญรุ่งเรืองจงบังเกิดแก่ข้าพเจ้าด้วยเทอญ อธิษฐานได้เลยนะคะพวกเราและอย่าลืมกล่าวสาธุหลังจากคำอธิษฐานของพวกเราจบด้วยนะคะ